สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
เปิดโฉมหน้ารัฐมนตรีที่ประยุทธ์คุยถูกคอที่สุดจนเอกชนพังประชาชนซวยในบรรดาคณะรัฐมนตรีชุดปัจจุบันคนที่นายกลุงตู่คุยถูกคอที่สุดคือนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาว์รองนายกและรัฐมนตรีพลังงานทำไมถึงคุยถูกคอเพราะนายสุพัฒนพงษ์มีความสามารถพิเศษในการมองเรื่องร้ายๆให้เป็นเรื่องดีเศรษฐกิจไทยใครเห็นว่าแย่แต่สุพัฒนพงษ์ยืนยันว่า เศรษฐกิจไทยยังดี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 วิกฤตของแพงทั้งแผ่นดินก็เป็นเรื่องชั่วคราววิกฤตธุรกิจเอกชนเจ๊งกันระนาวก็ยังมีธุรกิจใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาทดแทนใครว่ารัฐบาลถังแตกนายสุพัฒนพงษ์เถียงคอเป็นเอ็นว่าสถานการณ์คลังยังแข็งโป๊กไม่โยกไม่คลอนปี 2564 นายสุพัฒนพงษ์ฟันธงว่าเศรษฐกิจไทยจะขยายตัวเป็นบวกไม่ต่ำกว่า 4% แต่เอาเข้าจริง GDP ปี 2564 บวกแค่ 1% ปีใหม่ 2565 สุพัฒนพงษ์ฟันล่วงหน้าว่าเศรษฐกิจไทยจะพุ่งกระฉูดสูงที่สุดรอบ 7 ปี GDP ปีนี้เป็นบวกถึง 6% ใครไม่เชื่อไม่เป็นไรลุงตู่เชื่อก็แล้วกันแม่ลูกจันทร์กราบเรียนว่าตั้งแต่เข้ามาเป็นรองนายกฝ่ายเศรษฐกิจสุพัฒนพงษ์ยืนยันมั่นใจว่าเศรษฐกิจไทยทุกด้านดียอดเยี่ยม เพิ่งมีเมื่อวานซืนนี่แหละที่สุพัฒนพงษ์ยอมรับกลางสภาว่าวิกฤตราคาพลังงานสร้างภาระหนักให้รัฐบาลต้องใช้เงินอุดหนุนจนริดสีดวงบานเป็นกลีบมะไฟนายสุพัฒนพงษ์รองนายกควบรัฐมนตรีพลังงานตอบกระทู้สดของนายกิติกรโล่สุนทรสสลำปางพรรคเพื่อไทยยอมรับความจริงว่าสถานการณ์ราคาพลังงานกำลังล่อแหลมเกือบถึงขั้นวิกฤตเต็มทีเนื่องจากตั้งแต่ปีใหม่ราคาน้ำมันดิบเด้งขึ้นไปแล้ว4บาทต่อลิตรราคาน้ำมันดีเซลขึ้นมา6บาทต่อลิตรน้ำมันเบนซิน5บาทต่อลิตรการตรึงราคาน้ำมันดีเซลไม่ให้เกิน30บาทต่อลิตรจึงเป็นภาระหนักที่รัฐบาลต้องควักกองทุนน้ำมันไปอุ้มราคาดีเซลขายปลีกอีก3บาท75สตางค์ต่อลิตร คิดเป็นเงินอัดฉีด238ล้านบาทต่อวันหรือ 8,000 ล้านบาทต่อเดือนส่วนก๊าซ LPG ซึ่งรัฐบาลตรึงราคาไว้318บาทต่อถัง15กิโลกรัมต้องใช้เงินอัดฉีดเพิ่มอีก63ล้านบาทต่อวันหรือ 2,000 ล้านบาทต่อเดือนรัฐบาลจึงต้องวิ่งกู้เงินไปโปะกองทุนน้ำมันอีก 30,000 ล้านบาทแก้ขัดหนักขัดเบาปี 2563 ราคาน้ำมันดิบอยู่ที่ 40 เหรียญต่อบาร์เรล 64 ราคาน้ำมันดิบขยายไป 70 เหรียญต่อบาร์เรล 65 ราคาน้ำมันดิบพุ่งทะลุ 90 เหรียญต่อบาร์เรล ถ้าน้ำมันดิบราคาขึ้นไปถึง 100 เหรียญต่อบาร์เรล ลุงตู่ต้องวิ่งกู้เงินโปะตึงราคาดีเซลเกือบ 10,000 ล้านบาทต่อเดือน ที่นายสุพัฒนพงษ์ฟันธงว่าปีนี้เศรษฐกิจไทยจะพุ่งแรงเหมือนติดเทอร์โบ GDP ปีนี้ทะลุ 6% เห็นจะต้องลืมไปก่อนนะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐ
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ